สวัสดีนะครับทุกท่านหลังจากที่เรากินข้าว พักกันนิดนึงแล้วก็ นะฮะผม ก็จะไปตลาดให้กับ คุณปุ้ยนะฮะ ไปซื้อเครื่องดื่มให้กับ มอเตอร์ไซค์นะครับผม
ส่วนเป็นบริการท่าไป
อะไร มา
ยัง
เอียง
สวัสดีครับ
งง ยัง ไปขับรถ เราจะฝึกฝนการขับรถ นะครับผมก็เปลี่ยนชุดนอกเครื่องแบบแล้วนะ
จากเป็นตำรวจ
ไม่ใช่เป็นชาวนานอกเครื่องแบบ
ไปพร้อมแล้ว
เอามาฝึกงานก่อนปิดเทอมแล้วทำตัวให้มีประโยชน์หน่อย ถอยมาเลย ไม่ใช่ถอยหาคอไปข้างหนึ่งดิ ถอยมา
ถอยไปนี่
เอามานี่
ไปรถ โอ้ยขับขึ้นหนักแท้
โอ้ ไปค่อยๆไป นี่ รีวิวให้พี่บูขับรถนะฮะครั้งแรกที่ได้ขับออกนอกบ้าน นะเรามาฝึกแล้วก็สอนการจราจรด้วยนะครับทุกท่าน นะ ค่อยๆค่อยๆจอดดูก่อนแล้วก็ดูเปิดไฟเลี้ยวด้วย
ไปเลี้ยวอยู่ไหน นี่เหรอ
นั่นแหละ จะเลี้ยวซ้ายก็เปิดไปทางซ้ายเบรกเหยียบมือกำไว้ด้วยดิข้างหน้าน่ะ มีรถไหม
มีดิ
ถ้ามีรถก็รอก่อนให้มันโล่งสุดๆไปก่อนเรายังมือใหม่ ไม่ใช่ว่าจะเอาแบบ ไปจวดเหมือนเขา
ช่วย
ก็เปิดกระพริบไปแล้ว
แต่รถมีเยอะผิดปกติเนาะ
รถมีเยอะก็ต้องรอ โอเคยังไป ค่อย วิ่งข้างใน
งั้นเหรอลูก
วิ่งข้างในเส้น มอไซค์ต้องวิ่งข้างในเส้น
เอามอไซค์ลืม
ไฟเลี้ยวปิด
เปลี่ยนแล้ว
กดแล้วโอเคไป let's go นะฮะก็เป็นการ ฝึก ขับโอ้เบาๆพี่เบาๆพี่เบาๆใส่เกียร์ด้วยครบยัง
เพิ่งใส่เกียร์3เองเนี่ย
เอาสี่แล้วก็พอไม่ต้องเร็วขนาดนั้นเอา แค่นี้ก็พอแล้วนั่นแหละนั่นแหละ
ค่อยไปเนาะ
รีบไปไหนเรา
ลมพัดหน้าจะเต็มๆเลย
ละ
ตอนนี้เลี้ยวเข้าถนนใช่ไหม
มาถึงแล้ว มาเลี้ยวเลยวิ่งซ้ายระวังโอเค ค่อยๆไม่ต้องรีบไฟเขียวเราวิ่งซ้ายไม่ต้องออกกลาง
อ่าฮะ
ตรงไปของเราก่อน นี่แหละเราเข้าเลนของเราปุ๊บ ค่อยไปนั่นแหละถึงเหมือนกันไม่ต้องรีบ ตอนนี้ก็ถึงในตัวอำเภอแล้วนะฮะเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ปั๊มน้ำมันนะครับ ไง เอาเบส ดีมาก
คือต่อไปพ่อขับ
นะ
ต่อไปพ่อขับเหนื่อยแล้ว
เฮ้ นะเดี๋ยวพอขับเพราะว่ามันถังหนัก เดี๋ยวมันสิกิ้ง ขอบคุณครับ เดี๋ยวแวะไปซื้อของอีกนะฮะ เอาโกโกโก เอ้า my god ไป
เร็ว
ไป let's go วับมาถึงร้านค้า อันนี้นี่ไหม เอา
เอาอะไร
นั่นนะ น้ำนี่น้ำสับปะรด แจ๋ว
สับปะรด วัน
แจ๋ว นี่เอายางละแพ็ค นี่ นั่นด้วย นี่ โอเค
เอาเฉาก๊วยนี่พ่อเอานี้ด้วย
อ่ะเฉาก๊วยอันนึงพออีเฉาก๊วย
อันนี้
เอออ่ะ นะฮะเราก็มาช้อปปิ้งให้กับคุณปุ้ยนะครับนั่นนั่นอันละสอง นั่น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 
อันนี้สอง
ไม่ใช่ไอ้ข้างล่างนะ นั่นล่ะ วางนอกได้พี่ นั่นแหละโอ้โหไปมา
อันนี้ไป
ผสมขนมบ่นี่ ก็หลังจากซื้อน้ำมันเนี่ยเราก็จะมา ซื้อขนมเล็กน้อยนะครับเข้าบ้าน ซื้อน้ำซื้ออะไร ฮึบ
ซื้อของดองไปไม่สิ
นี่ เอา ไดโนเสาร์ตัวใหญ่
ไดโนเสาร์ตัวใหญ่
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
เนี่ย
หรือว่าเอาตัวนี้ไหมอันนี้ไหม
เอา
เอานี้ดีกะสองอันนี้เนาะ
เอาตะวันเนี่ยเขาชอบกินตะวัน
เหรอ
อืม
นี่ด้วยไหม
อืม
เอาอันนั้นด้วย นั่นแหละ
เอาใหญ่ๆเลย ให้พ่อมา
ไป เก็บให้เขาด้วย ห่อไว้ตรงนั้น ไปเรามามอไซค์เราจะเอาเยอะไปไม่ได้นะครับ เอาเท่าที่เอาไปได้นะฮะ ฟึบ ปึ๊บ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  อะไรเอ่ย ช็อกโกแลตเหรอ
เอานี้ด้วย
อ่ะ
เดี๋ยวนะ
มันด้วยนี่ นี่ด้วยนี่ โอ้มันเสียวติดคอ
เนาะ
ไป
อันนี้นี่อาราบะ
เอา ไป นี่ด้วยยื้อเอาเลย โอเคละพอละนี่ ขาดไม่ได้
<laughs>
ไป
เหมือนมันจะมีอันอีกอันหนึ่งแบบสี
โอเค เฮ้ยใช่ป่ะเนี่ย นี่แหละอันนี้แหละ
สีมันตัวดิเป็นสีแดง
โอเคเอาไป คิดเงินแล้วทุกท่าน จบภารกิจวันนี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมและเป็นกำลังใจครับ บ๊ายบาย
สวัสดีครับ